เก้า จิรายุ ควงแม่ก้อยส่งกำลังใจผ่านกล่องปันสุขปันอิ่ม ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง ในยามที่คนไทยทุกคนตกอยู่ในสภาวะความยากลำบากกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คำคำนี้จะแสดงให้เห็นชัดในทุกครั้งจริงๆว่าคนไทยไม่เคยทิ้งกัน พร้อมยังตั้งมั่นตั้งใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างสุดแรงเต็มกำลังใจอีกด้วย อย่างเช่นเก้า จิรายุ พร้อมคุณแม่ก้อยที่ได้ร่วมใจร่วมพลังทำกล่องบรรจุอาหารยังชีพด้วยตัวเอง เพื่อส่งไปช่วยเหลือสังคมที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่อง โดยได้ตั้งใจทำกล่องปันสุขไปแล้วกว่าพันกล่อง ซึ่งเก้าตั้งใจว่าจะทำไปจนกว่าสถานการณ์นี้จะดีขึ้น ช่วยเท่าที่ช่วยได้ให้มากที่สุดด้วยความตั้งใจ ซึ่งล่าสุดหนุ่มเก้า จิรายุก็ได้ควงแม่ก้อยทำความดีอย่างต่อเนื่อง ได้จัดส่งกล่องปันอิ่มไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด กระจายไปทั่วประเทศอีก สองร้อยสี่สิบห้ากล่อง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน เราจะอยู่เคียงข้างพร้อมผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน